สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับเมื่อนี้รถเขาไม่ครับ มาชี้เป้า มาฝากมาต้อน เอารถขนเงินขนทอง มาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเมื่อนี้รถจอดอยู่ที่บ้านโคกสง่าอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นหรือเอิ้นกันหูจักกันว่าบ้านงูจงอางนะครับ <laughs> นี่เป้าให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันแบบ ละเอียดกันเลยครับเอามาแล้วตามเบิ้งครับผม นี่ครับนี่อยู่ รถหาขั้นครับนี่มาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันไปที่ละขั้นละขั้นเนาะนี่ มีตั้งแต่อีซูซุก็มี ครับรถหารถกระบะแบบเปิด3ด้านเมื่อนี้ครับนี่ทางช่องแอ๋วนุแฟนเพจก็มีมาฝากมาตอนให้พิจารณานำเด้อสำหรับท่านที่มองหารถขนเงินขนทองเข้าบ้านรถสร้างอาชีพเมื่อนี้ครับเมื่อนี้แอ๋วนุแฟนเพจครับมาชี้เป้าให้เบิ่งกันแบบละเอียดเลยนี่จังตัวแรกครับขั้นแรกนี่อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสีเขียวเหนียวซับเพิ่นว่าไปกวาดเอาเงินเอาทองเข้าบ้านเนาะครับเนาะสีสวยๆใสๆแต่ว่าหน้าตากะมีตำหนิครับขายกันตามสภาพสำหรับรถกระบะไทเกอร์คันนี้นะครับคันนี้เป็นเครื่อง 2L เด้อหน้าใส่อีกคันหนึ่งนี่เอานี่ครับนี่เริ่มต้นจากล้อหน้าเลยด้านซ้ายมือครับนี่หนวดเงี้ยวๆเนี่ยหนวดหลายๆครับดอกยางตัวนี้หนาๆเลยครับยางนี่แบบปี25ครับนี่สัปดาห์ที่2นะครับนี่ซุ่มล้อแห้งๆครับนี่ใส่กันยาวๆกันเลยสำหรับท่านผู้ชมที่มองหารถกระบะใส่งานรถกระบะที่ว่าเอาเข้าหัวเข้าสวนหรือเอาไปตลาดตะลี่ไปใส่งานได้ในชีวิตประจำวันครับ Toyota Tiger Cab เครื่อง 2.5 2L นี่หน้าบ่สวยปานใดครับนี่เพราะว่ามีรอยจูบรอยขูดรอยขีดรอยแตกของกันชนในทะเบียนนี่ครับนี่อยากเป็นปูดๆจักหน่อยเป็น บีๆจักหน่อยนี่นะครับแล้วกระจกก็มีตำหนิว่าทรงร้าวนะครับกระจกมีรอยร้าวนี่นะครับนี่ กระจกเพิ่นมีรอยร้าวครับด้านหน้าเนาะนี่เอาอันนี้ก็นอกนั้นสมบูรณ์นะครับให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปก่อนสำหรับราคาคันนี้เปิดจำหน่ายขายกันพร้อมเอกสารพร้อมเล่มภาษี นี่ครับภาษีเบิ่งก่อน ยาวๆฮอด1 กันยา68นะครับสำหรับภาษีเนาะนี่ครับนี่เอาให้ในราคาพิเศษเพียง 69,000 บาทครับ แต่พาชมรอบคันซะก่อนว่าสีสันเพิ่นนี่พอใส่บ่ราคาสมกันบ่ตัวนี้บอกเลยว่าบ่ได้เก็บเรื่องเครื่องครับเพราะเครื่องยนต์นี่สุดยอดครับเก็บมาเรียบร้อยครับยางนี่ใส่กันอีกยาวๆเลยเพราะว่าเป็นยางปีนี้นะครับยางคู่หน้าเป็นยางปีนี้ปี 2025 ครับนี่เอาตั้งไต่ซุ่มรอเพิ่นแห้งๆนะครับ จ้องเขาในครับนี่ครับเอา นี่เบื้องทางใต้ท้องเพิ่นสะกอนคัดซี่สวยครับบ่เสียรูปเสียทรง สำหรับท่านที่มองหารถที่พร้อมใส่เด้อนี่ครับแอลนูแฟนเพจฝากครับนี่มาฝากมาต้อนให้พิจารณากันนี่กระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือเบ้าจับฝั่งซ้ายมือมีแตกมีตำหนิแต่สิเก็บงานให้นะครับเพราะว่ากำลังสั่งอะไรเพิ่นอยู่นี่ภายในบ่ขาดบ่แตกนะครับฝาข้างประตูสวยนะครับฝาข้างประตูเดิมๆเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ชมเครื่องเสียงมีใส่งานได้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเพิ่นว่า <laughs> ตอนนี้เปิดยังเย็นอยู่นะครับแอร์เย็นอยู่เด้อบ่แม่นว่าแอร์บ่เย็นนะครับ <laughs> เอานี่ครับนี่กระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือหมุนขึ้นหมุนลงได้สบายนะครับ นี่ครับกระจกหมุนขึ้นหมุนลงได้สบาย <laughs> ตัวนี้กระคางประตูหิ้มขอบเพิ่นเดิมๆนะครับเม็ดอากยังคือเก่านี่ครับนี่เม็ดอาก เหลือเหมือนเดิมครับนี่ยังคือเก่านะครับบอกว่ารถคันนี้บ่เคยถูกชนพลิกคว่ำมาแน่นอนครับชนข้างตำนักมาแน่นอนเอาด้านเบาะแคบคนนั่งผู้โดยสารนี่ครับตอน2นะครับ ภายในสะอาดสะอ้านครับผมโน่นนี่อีกคันหนึ่งเป็นรถที่ว่าอยากฝากจากต้อนท่านผู้ชมท่านที่กำลังมองหารถกระบะแคบโตโยต้าไทเกอร์เครื่องยนต์ 2L นะครับประตูกรึบๆครับบ่ย่อนนะครับประตูไม่ย่อนนี่ครับกรึบๆครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมมาพิจารณามาลองขับลองใส่เบิ่งก่อนเด้อสีเขียวเหนียวซับเพิ่นว่า <coughs> เดี๋ยวว่าตำนี้มองนึงกระจกมองหลังครับนี่ครับด้านนี้นะครับ แตกเด้อตรงนี้แตก แต่ว่าก็เหลียวเบิ่งได้ใส่งานได้อยู่คือเก่าหั่นละเอาสำหรับท่านที่มองหารถใส่งานครับเบิ่งกันไปยาวๆไล่กันไปก่อนซุ้มล้อล้อหลังคัดซี่เพิ่นสวยนะครับหนาๆเดิมๆเลยคัดซี่สำหรับรถกระบะคันนี้ฟังเสียงเคาะให้เบิ่ง เสียงกระพ่อใส่นะครับ กระบะพื้นกระบะแม็กไลเนอร์นี่ครับพี่พื้นกระบะแม็กไลเนอร์เด้อนี่ครับนี่เอาทั้งท้ายเพิ่นนี่ก็มีล้ออะไร มี ครับนี่โชคเชือกยังก็โอเคครับมีปกติทุกอย่างครับนี่บ่มีแตะกันชนครับฝาท้ายอยากมีรอย ผุนิดนึงครับนี่ ฝาท้ายเพิ่นมีรอยสนิมนิดนึงครับ แต่กับบางๆนะครับเอาเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมเบิ่งฝาท้ายสักก่อนครับ นี่ครับฝาท้ายตรงนี้เม็ดอากยังคือเก่าคือเดิมนี่ครับนี่ไล่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนพิจารณากันไปนำ สำหรับด้านนี้ด้านขวามือเม็ดอากก็ยังคือเก่าเหลือคือเดิมนะครับ เป็นกระบะแม็กไลเนอร์ครับนี่เป็นพื้นกระบะแม็กไลเนอร์ครับให้ท่านผู้ชมเอาไปใส่กันยาวๆเลยครับสำหรับรถคันนี้เนาะ ปิดท้ายครับนี่ปิดท้ายนี่ เอาชมเบิ่งก่อนครับนี่สนใจก็โทรสอบถามเขามาได้ครับติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอนี่ส่วนด้านขวามือมีรอยบุ่มจักหน่อยเด้อครับเด้อตรงนี้ครับนี่ นี่ครับมีรอยบุ่มอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นสาระสำคัญสำหรับท่านที่มองหารถราคาถูกสภาพดีๆเอาไปใส่เนาะขับได้แล่นได้ใช้งานได้ปกติสำหรับรถกระบะคันนี้ เอา เดี๋ยวลืมให้เบิ่งตัวละเบิ่งใต้ท้องเบิ่งก่อนครับ นี่ สาดให้เบิ่งยาวๆกันก่อนด้านคัดซี่ สวยนะครับบ่เสียรูปเสียทรงหลังคาบ่รั่วครับ หลังคาไม่รั่วนี่ นั่นครับนี่ฟังแผงประตูสวยนะครับ แผงประตู นี่เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนครับชมภายในไปนำเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งสตาร์ทเครื่องให้ชมพร้อมนี่ครับตัวนี้เปิดฝากระโปรงไว้ก่อนนี่ นะครับสตาร์ท นะครับ แอร์เปิดแอร์ก่อน ครับนี่ โอ้นี่แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น แอร์เย็นเพลงเพราะเพลงมีฟังครับ หมุนหาได้ครับเพลง นะครับ ปิดไว้ก่อนเกียร์เข้างานได้ใส่งานชิดๆนะครับเกียร์บ่โยกบ่คว่อนนะครับเบรกมือใส่งานได้ ครับเบรกมือใช้งานได้ปกติ เอาเดี๋ยวฟ้าเบิ่งห้องเครื่องซะก่อนครับ อันนี้คือด้านขวามือเนาะเปิดฝากระโปรงขึ้นให้ชมก่อน การทำงานของเครื่องยนต์ นี่ครับ เอาขออนุญาตเด้อ นี่คือห้องเครื่อง การทำงานของเครื่องยนต์ เอาให้เบิ่งก่อนครับควันบ่ นี่นะครับเครื่องยนต์ไม่ควันนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอันนี้เพิ่นพ่นบ่ ขึ้นแน่ โอ้ บ่ได้ครับ เอาเบิ่งหม้อน้ำแทนครับเบิ่งหม้อน้ำนำ นี่ ปึ๊บ น้ำเพิ่นครับนี่ นี่ครับนี่ สำหรับการทำงานในห้องเครื่องนะครับ สำหรับท่านที่มองหารถใช้งาน เครื่องยนต์ 2L นี่นะครับเครื่อง 2L นะครับแผ่นเพจยังคือเก่ามีการเก็บงานเครื่องมาเรียบร้อย คันนี้มีการเก็บงานอยู่ห้องเครื่อง เพจมาได้เรียบร้อยครับแผ่นกินเครื่องใส่งานกันยาวๆครับหม้อแบตกับแบตเตอรี่ปี67ครับยังใส่งานกันอีกได้โดนๆครับนี่ บ่มีหม่องเยิ่ม นะครับสำหรับท่านที่มองหารถใส่งาน รถกระบะโตโยต้าไทเกอร์ ตัวนี้เป็นตัวโฉมโตโยต้าไทเกอร์นะครับเครื่องยนต์ 2L นี่ อันนี้นะครับนี่เอาเดี๋ยวพาไปชมขั้นต่อไปครับนี่คือแบบละเอียดเลยครับคันนี้ จำหน่ายขายกันอยู่ที่ 69,000 บาทครับสำหรับรถกระบะแคบนี่เอาบัดนี้มาเข้ามาสู่หมวดรถ รถที่ว่า สร้างอาชีพรถขนเงินขนทองนี่ตัวนี้โตโยต้าไมตี้ <laughs> ตัวนี้ไมตี้เอ็กซ์นะครับเด้อเครื่องยนต์ 2L คือกันนี่ขั้นสียังสีแหละครับนี่ บางๆให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากัน ขอให้ฟังก่อน นี่ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งกัน รถคันนี้ปกติจำหน่ายขายกันอยู่ 59,000 บาทแต่มื้อนี้พิเศษครับมาฝากมาต้อนรับปีใหม่ ในวันหลังวันสงกรานต์ไทยขายกันเพียง ราคา 49,000 บาทนะครับสำหรับ Toyota Mighty Mighty X นี่ครับนี่สำหรับรถคันนี้เนาะส่วนรายละเอียดก็ลงในคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งครับคัดซี่สวยๆเบรกมือใส่ได้แอร์เย็นๆแต่ว่าบ่แม่นพวงมาลัย power เด้อสตาร์ทเครื่องนี่ชึมเดียวครับแต่ต้องเผาหัวซะก่อนเพราะว่าเป็นเครื่อง 2L นี่เผาหัวกันจักเทื่อ2เทื่อครับ นี่ครับ เปิดแอร์นี่เย็นจ่วยๆพุ่นละครับนี่สตาร์ทให้ดูก่อน นั่นครับนี่ ฟังเสียงเบิ่งครับฟังเสียงเบิ่งเครื่องเสียงมีพร้อมครับนี่ พวงมาลัยธรรมดาผ้ายางรอบวงสะก่อน ส่วนยางนี่ก็อายุอานามโดนจักหน่อยแหนบมีเสริมนะครับมีเสริมแหนบมามีพื้นกระบะแม็กไลเนอร์พร้อมนะครับทางฝาท้ายเพิ่นทรงมีตำหนิสีงอกๆแงกๆหลายจักหน่อยครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อมสำหรับท่านที่มองหารถใส่งานนอรถขนเงินขนทองเข้าบ้านครับนี่รถคันนี้เสริมแหนบมาแล้วเด้อคัดซี่สวยครับเสริมแต่แหนบบ่ได้เสริมคัดซี่ครับคัดซี่สวยเดิมๆเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งซะก่อนเที่ยสนใจอยากได้เอาไปใส่งานเอาไปแลนเฮือนอยู่บ้านไปขนเงินขนทองเข้าบ้านแต่ว่าราคา 49,000 บาทนี่เล่มมีครับเอกสารมีแต่ว่าภาษีขาดเกินนะครับเด้อท่านต้องไปต่อเอาจดเอาครับขายในราคาพิเศษเพียง 49,000 บาทเท่านั้นครับเอาเปิดเบื้องห้องเครื่องสะก่อนเทสดูเครื่องยนต์ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันไปพร้อมเนาะสำหรับท่านที่มองหา รถเอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านครับ นี่ ครับนี่แก้มเดิมๆครับมีเลขพร้อม TKY 89 10A นี่ครับนี่มีเลขพร้อมเอาเปิดให้เบิ่งก่อนเครื่องยนต์ เครื่องไม่ไอนะครับไม่ควันนะครับนี่เครื่องไม่มีควัน เบิ่งน้ำเบิ่งครับบัดนี้เบิ่งน้ำ นี่ครับ น้ำวนดี ครับนี่น้ำไหลวนดีครับนี่น้ำนะครับเด้อเอาท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาแอร์ใช้งานได้ปกติตอนนี้แอร์เย็นแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นๆแต่ว่าเพลงต้องไปเช็คเอาครับนี่สำหรับท่านที่มองหารถกระบะรถขนเงินขนทองเข้าบ้าน <coughs> ดอกยางคู่นาใส่งานได้ยาวๆครับเป็นล้อแม็กนี่เอาภายในก็น่าใส่นะครับสำหรับท่านที่มองหารถ แต่ใส่งานได้ปกติครับนี่ดับเครื่องสะก่อนครับนี่กำลัง บรรยายสู่ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเนาะ ครับสำหรับท่านที่มองหารถราคาบ่สูง ครับนี่ในราคาพิเศษเพียง 49,000 บาทครับนี่เอาต่อไปครับนี่อีกคันนี้ก็คือ กระบะมินิครับนี่ตรงฟงเพิ่นว่าเนาะนี่รถคันนี้ก็ขับได้ใช้งานปกติครับภาษียาวๆเลย ภาษีปี68นะครับ อ้าวรูปให้เบิ่งก่อนครับนี่31ตุลา68คันนี้เอกสารมีเล่มนะครับนี่ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิ่งขับได้ใช้งานได้มีไฟตัดหมอกให้พร้อมครับรถคันนี้ปี2010นะครับ สีขาวเดิมๆ นี่ภายในครับภายใน สะอาดนะครับ สะอาดมากครับนี่ตัวนี้นะครับเบื้องทั้งหลังเบื้องหลังเก๋งครับหลังเก๋งก็โอเคครับนี่เอาตามสภาพเด้อขายตามสภาพครับเป็นรถกระบะเปิดได้3ด้านคัสซี่สวยครับเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีครับแต่ว่ารถคันนี้มีติดแก๊สมาพร้อมอยู่ด้วยครับแต่ทุกวันนี้ใช้เฉพาะน้ำมันนะครับบ่ได้ใส่แก๊สเด้อครับเด้อใส่น้ำมันอย่างเดียวครับนี่ถังแก๊สอยู่ด้านหลังนะครับมีถังแก๊สพร้อมครับนี่ช่วงล่างดีครับตัวนี้ส่วนช่วงล่างดีเอาสำหรับท่านที่มองหารถกระบะใส่งานราคาบ่แรงราคาบ่แข็งนี่ตัวนี้เพียง 39,000 บาทครับนี่ 39,000 บาทเกียร์กับปุกเกียร์ธรรมดาครับครับได้ใส่งานปกตินะครับนี่เอาต่อกันอีกครับนี่บ้านนี้มี5คันเลยครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max นี่ คันนี้ภาษีขาดปี67เด้อราคา 79,000 บาทครับสีภายนอกมีแตกเป็นเขิบเป็นชิ้นนี่นะครับนี่สำหรับ Isuzu คันนี้ดอกยางบางนิดนึงแต่ว่าเครื่องนี่บอกเลยสุดยอดครับแอร์เย็นพวงมาลัย power ครับนี่สีด้านข้างแตกเป็นเขิบเป็นเขิบ นี่ครับด้านนี้ครับนี่แตกเป็นลายง่ามีร่องรอยการเฮ็ดสีทั้งคันครับแต่ว่า ล็อกไว้ตัวละตัวนี้ครับกระบะแม็กไลเนอร์คัดซี่สวยครับบ่เสียรูปเสียทรงเด้อคัดซี่งามมากครับตัวนี้ช่วงล่างใส่ได้กระบะมีเป็นกระบะแม็กไลเนอร์ครับสำหรับท่านที่มองหารถขนเงินขนทองเข้าบ้านมื้อนี้ครับมื้อนี้แอลนุแฟนเพจครับนี่เอารถตามสขายตามสภาพครับมาฝากมาตอนท่านผู้ชมในราคาบ่แรงครับในราคาที่ว่าน่าใส่อีกขั้นมันน่าใส่กันนั่นเถอะ อย่างคันนี้ 79,000 บาทสีไปเฮ็ดไม่นี่สุดยอดเลยครับ <laughs> นี่เอาอีกคันหนึ่งนี่ครับนี่ ทาทาซุปเปอร์เอ็ด 27,000 บาทคัดซี่สวย แบตเตอรี่บ่มีครับนี่ครับใส่งานบ่ได้ต้องเอาไปซ่อมซะก่อนนะครับ คันนี้ขายตามสภาพครับสำหรับท่านผู้ชมที่มองหารถที่เอาไปซ่อมไปเติมไปเพิ่มในราคาขายตามสภาพคือ 27,000 บาทนะครับสำหรับรถท่าท่ารถกระบะ ท่าท่าซุปเปอร์เอ็ดเบื้องคัดซี่มันสวยนะครับคัดซี่สวยเล่มมีว่าชุดโอนครบ กระจกด้านหลังแตกนะครับนี่ภายในครับนี่ ภายในกับพ่อเบิงไปอีกนะครับภายในพวงมาลัย power ตัวนี้เนาะ ครับเกียร์ธรรมดาเด้อ นี่เกียร์ธรรมดาเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับเครื่องเดิม สำหรับท่าท่าซุปเปอร์เอสนี่ครับ ราคาเพียง 27,000 บาทครับเอาสนใจขั้นใดสอบถามกิ่งกลางได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอสำหรับมื้อนี้แอลนูแฟนเพจมีรถเข้ามาใหม่มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมที่มองหารถกระบะยังโตโยต้าก็มีโตโยต้าไทเกอร์สีเขียวเหนียวซับครับไปกอดเอาเงินเอาทองเข้าบ้านครับกับโตโยต้าไมตี้สีแดงตัวนี้ครับปี35เนาะเป็นรถเครื่องยนต์ที่ว่าหน้าใส่คัดซี่สวยนะครับพื้นหลังกระเบาะกระบะหลังกะมีแม็กไลเนอร์พร้อมครับนี่แอร์เย็นพวงมาลัยธรรมดาครับมีราคากะบ่แรงครับ49,000 บาทครับคันนั้น69,000 บาทครับเอกสารพร้อมโอนแต่ว่ารถคันแดงนี่ภาษีขาดเกินนะครับเด้อต้องไปต่อไปจดเอาอันผู้เสียวเขาหัวเขาสวนไปใส่รถเกษตรก็ตามสบายนะครับราคาพิเศษเป็นรถพร้อมใส่พร้อมแลนนี่นะครับเอามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ